ดูดวงราศีและลัคนาราศีมีนนะครับใน เดือนกรกฎาคม สองห้าหกแปด นี้นะครับ ชาวราศีมีนและลัคนามีนผู้ที่มีดาวเสาร์เนี่ยทับลัคนาอยู่นะครับในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับมีเกณฑ์ที่ ได้เดินทาง มีเกณฑ์ที่ได้เดินทางนะครับบางคนอาจจะเดินทางต่างจังหวัดบางคนอาจจะเดินทางต่างประเทศ นะครับ สิ่งที่จะเตือนก่อนอันดับแรกที่เห็นเลย เพื่อนฝูงหรือญาติพี่น้องนะครับ อาจจะ มีมาขอความช่วยเหลือแล้วกันอ่ามีมีเพื่อนฝูงหรือญาติพี่น้องเนี่ยมาขอความช่วยเหลือนะครับรวมถึงเพื่อนร่วมงานด้วยนะครับก็จะมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่ให้เราต้องช่วยเหลือเขานะครับ ในเรื่องการช่วยเหลือเนี่ยนะครับอาจจะอยู่ที่บุคคลนะครับว่าคุณ มีความพร้อมที่จะช่วยเหลือหรือเปล่านะคุณมีความพร้อมนะครับที่จะช่วยเขา คุณรู้สึกว่าไม่ได้เหลือบ่าควาแรงนะครับสามารถที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้คุณช่วยได้เลยครับอาจจะเป็นเรื่องเงินอาจจะเป็นเรื่อง อย่างอื่นนะแล้วแต่ความสะดวกนะครับถ้าช่วยได้ช่วยนะครับเพราะว่า คนที่ช่วยเนี่ยเขาก็เดือดร้อนจริง แล้วก็ได้เป็นคนที่ดีนะครับเพราะดวงดาวเนี่ยเป็นปฐมเกณฑ์เนาะอ่าคุณช่วยเขาวันเนี้ยในวันหลังอ่าคุณลำบากเขาก็ช่วยคุณหรือคุณไม่ลำบากหรอกแต่ว่าคุณช่วยเขาไปเนี่ยเขาก็ไม่ลืมก็มีสิทธิ์ที่จะ กลับมาคืนให้นะครับเพราะว่าดวงดาวเนี่ยเป็นปฐมเกณฑ์นะครับดาวศุกร์เนาะเป็นปฐมเกณฑ์สหัชชะเป็นเกษตราธิบดีนะ แต่ว่าเขาน่าจะเกิดมีเรื่องราวแหละมีเรื่องราวมีปัญหาแหละทำให้คุณต้องช่วยอ่ะต้องยื่นมือเข้าไปช่วยนะครับเพราะว่าอยู่กับดาวมฤตยูเห็นไหมอาจจะเป็นเรื่องเงินก็ได้นะครับ เรื่องความรักความสัมพันธ์เรื่องความรักความสัมพันธ์ถ้า คุณเป็นคนที่ โสดอยู่เอางี้ถ้าเป็นคนที่โสดอยู่แล้วเกิดไปปิ๊งปังกับคนรอบข้างคน ที่เป็นเพื่อนเป็นอะไรพวกนี้นะครับมันมีสิทธิ์ที่จะไม่สมหวังนะอ่ามีโอกาสจะไม่สมหวังเลยต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับอ่ามีโอกาสจะเกิดปัญหาอ่าเรื่องของ อ่าความเสียใจเสียเงินเสียทองอะไรนี้อ่าฝากระมัดระวังเลยตรงนี้นะครับ <laughs> ส่วนคนที่อ่ามีคู่อยู่แล้วนะก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยนะครับปรากฏว่า อ่าความสัมพันธ์เนี่ย เหมือนจะไม่ดีแต่ว่าสุดท้ายกลายเป็นดี ก็ต้องมีการ ไม่เข้าใจกันก่อนกระทบกระทั่งกันก่อนมีปัญหาให้ต้องแก้ก่อนสุดท้ายเนี่ย สามารถที่จะกลับมานะครับมีความสัมพันธ์ที่ดีกันได้ เรื่องความรักนี่ยกมาพูดก่อนเลยนะครับทั้งเพราะว่าดาวมันใกล้กันมาก ทั้งคนโสดแล้วก็คนที่มีคู่แล้วนะครับ ต่อมาเนี่ยเราเมื่อกี้เราไปพูดแต่เรื่องของการเงินเนาะมาพูดเรื่องของการเงินกันสักนิดหนึ่งนะครับนะการเงินเนี่ยชาวราศีมีนในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะครับก็ต้องบอกว่ารายจ่ายเยอะนะครับ รายจ่ายเยอะมีเรื่องต้องจ่ายทั้งหนี้สินนะครับทั้ง เป็นเรื่องของสินเชื่อต่างๆนะครับ ทั้งหนี้ระยะสั้นหนี้ระยะยาวนะครับสินเชื่อต่างๆมีเกณฑ์ต้องจ่ายอยู่ตลอดนะครับแล้วก็ช่วงปลายเดือนเนี่ยนะดาวอังคารเข้ามาเล็งลัคนาราศีแล้วก็เล็งกับดาวเสาร์ด้วยเป็นคู่ทะเลาะวิวาทอีกนะครับเป็นดาวทะเลาะกันนะปรากฏว่าอ่ะดาวการเงินมาเจอกับดาวเสาร์คู่ศัตรูเงี้ยโอ้โหการเงินก็ทะเลาะกัน <laughs> เหมือนเงินอยู่ในกระเป๋าสตังค์แล้วแล้วแบงก์ก็ทะเลาะกันนะ <laughs> นะครับอ่าเหมือนแบบแบงค์ห้าร้อยไปเจอกับแบงค์พันนะฮะบอกโอ้แบงค์พันคุณทำไมตัวใหญ่จังนะกินที่นะครับเออเนี่ยแบงค์อื่นอยู่ไม่ได้นะ <laughs> ทะเลาะกันการเงินทะเลาะกันกลายเป็นว่าต้องเอาใบใดใบหนึ่งออกมาใช่ไหมอ่าอันนี้ยกตัวอย่างแบบขำๆว่ามันก็มีเรื่องที่ต้องเอาเงินออกมาจ่ายนะครับอ่าแล้วเป็นทั้งตลอดทั้งเดือนเลยนะอ่ากรกฎาคมเนี่ยราศีมีนเนี่ยรายจ่ายเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ส่วนในเรื่องของการงานเนี่ยนะครับคุณอาจจะมีความเเครียดเรื่องงานนะเยอะอยู่นะอ่าแล้วก็คนที่ทำธุรกิจเนี่ย มีเกณฑ์ที่จะต้องลงทุนนะอ่าต้องใช้เงินลงทุนในธุรกิจของคุณค่อนข้างมากแต่เป็นการลงทุนที่ ในอนาคตจะผลิดอกออกผลนะครับณตอนนี้อาจจะยังมองไม่ออกนะครับเพราะว่ามฤตยูก็สัมพันธ์กับดวงชะตาอยู่อาจจะมีความสั่นคลอนหรือไม่แน่นอนนะในการที่ลงทุนไปแต่ในอนาคตระยะยาวดีนะครับ การลงทุนหุ้นส่วนคู่สัญญานะครับ support ดีนะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับมีการเจรจาติดต่อสื่อสารประสานงานกันนะแต่ว่าจะเห็นผลลัพธ์ที่ดีที่น่าพึงพอใจอาจจะเป็นช่วงครึ่งเดือนหลังหลังวันที่สิบเก้ากรกฎาคมเป็นต้นไปดาวพุธเป็นเกษตราธิบดีนะครับเรื่องของการเซ็นสัญญาการเจรจานะติดต่อสื่อสารต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับนะก็สามารถที่จะ ทำธุรกิจได้นะฮะ คนราศีมีนนะแต่ว่า ความรับผิดชอบมันเยอะนะบอกไว้ก่อน อ่าเพราะหน้าที่ความรับผิดชอบเยอะมากภาระก็เยอะนะครับราศีมีนอาจจะต้องแบกรับภาระหลายๆอย่างเกี่ยวกับทั้งครอบครัวนะเกี่ยวกับอาชีพการงานธุรกิจต่างๆแบกรับภาระค่อนข้างเยอะนะครับอ่าแล้วชาวราศีมีนเนี่ย เป็นราศีธาตุน้ำด้วยนะก็ฝากเตือนนิดนึงบางทีเนี่ยบางทีเรามีความทุกข์ความเครียดเนาะแล้วก็ มันหาทางออกไม่ได้เราแบบ ไม่หนักแน่นพอนะครับอาจจะแบบเครียดเกินไปอันนี้ต้องฝากระมัดระวังนิดนึงนะก็ต้องต้องหาที่ปรึกษาสักนิดนึงนะครับหรือว่าหันหน้าเข้าสู่พระธรรมสักนิดนึงนะอ่าคอยให้ให้เราเนี่ยมีใจที่หนักแน่นมั่นคงมากขึ้นนะครับอ่าในเรื่องของการงานเนี่ย บอกเลยว่าถามว่าปัญหามีไหมปัญหามี นะครับ โดยเฉพาะช่วงปลายเดือนนะปลายเดือนอาจจะต้องมีสิ่งที่ให้คุณได้ตัดสินใจนะหรือมีปัญหาหรืออุปสรรคบางอย่างที่เข้ามาโดยที่ไม่ทันคาดคิดนะครับที่ต้องบอกในช่วงปลายเดือนคือหลังวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมเนี่ย มันจะคาบเกี่ยวยาวไปถึง สิบสองกันยายนเลยนะครับยาวไปถึงวันที่สิบสองเลยคือกรกฎาเนี่ยแค่ปลายเดือนนะยังยังเฉียวเฉียว สิงหาเนี่ยทั้งเดือนนะเต็มเต็ม ที่คุณจะมีปัญหามีความติดขัดเกี่ยวกับเรื่องของการงาน เดือนสิงหาคมเนี่ยจะเป็นช่วงเดือนที่ราศีมีนจะหนักหน่อยนะครับจะหนักหน่อยอันนี้ไม่โกหกนะครับเพราะว่าเราดูดวงกันดูในพื้นฐานของดวงดาวที่โคจรจริงบนท้องฟ้านะครับเราไม่ได้มาดูเพื่ออวยหรือว่าเอาใจใครเนาะแต่มาดูเนี่ยชี้ให้คุณเห็นนะครับสิ่งที่ต้องระวังอาจจะได้เป็นประโยชน์นะครับ ในเดือนสิงหาคมเนี่ยปัญหาเรื่องของ งานนะครับอาชีพเรื่องของเงิน มันจะมีเยอะนะครับมันจะมีเยอะเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันเนาะในเดือนหน้า ในเดือนนู้นน่ะเดือนสิงหานะครับในเดือนกรกฎาคมเนี้ยอ่า บอกงี้แล้วกัน อะไรที่ มองเห็นแล้วว่ามันจะเกิดปัญหาในอนาคตเนี่ย ให้พยายาม อุดรอยรั่วทุกอย่าง คุณรู้ดวงล่วงหน้าแล้วคุณมาดูหมอแมนในวันนี้รู้ดวงล่วงหน้าแล้วนะครับว่าอะไรจะเกิดปัญหาขึ้นนะครับเรื่องงานเรื่องเงิน เกิดปัญหาขึ้นแน่นอนในเดือนสิงหาคมนะครับ แต่ก่อนสิงหาคมเนี่ยเริ่มวันที่ยี่สิบเจ็ดนะดาวย้ายยี่สิบเจ็ดกรกฎาคม ไปถึงสิงหาคมไปถึงเดือนกันยายนครึ่งเดือนแรกเลยนะวันที่สิบสองกันยายน มันจะมีปัญหาเพราะฉะนั้นตอนนี้ดาวเนี่ยเขายังไม่ยกย้ายมา เป็นปัญหากันก็คุณสังเกตนะในงานในชีวิตส่วนตัวในอะไรต่างๆนานาอะไรที่มันมีกลิ่นอายของปัญหาหรือว่ามีแนวโน้มที่เกิดปัญหาได้นะตัดไฟแต่ต้นลมครับ ต้องตัดไฟแต่ต้นลมครับหรือคุณต้องมีแผนรองรับที่ดีนะครับเวลามันเกิดปัญหาขึ้นจริงเราจะได้มีสตินะครับ จะได้รู้รับปรับแก้ได้ทันนะ นี่คือวัตถุประสงค์ในการที่เราต้องมานั่งดูดวงกันนะครับ ก็ฝากเตือนไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับเออนะในเรื่องการเงินนะเดี๋ยวมันจะมีรายจ่ายแบบยาวๆนะครับช่วงประมาณ สองสาม เดือนนี้นะครับก็ ฝากบริหารจัดการให้ดีนะครับ ต่อมาเนี่ยเรื่องสุขภาพโชคลาภสุขภาพเนี่ย แน่นอนเลยครับเตือนเรื่องความเครียดนะความแบบแบกรับภาระความกดดันเรื่องอาการแพนิคนะครับหรือว่าไมเกรนต่างๆเนี่ยก็ฝากระมัดระวังดูแลตัวเองดูแลสุขภาพให้ดีๆนะครับส่วนเรื่องโชคลาภเป็นไงดาวโชคลาภก็ทับตัวแต่ดาวโชคลาภเนี่ยเป็นดาวเสาร์เพราะฉะนั้นเนี่ยลาภผลของราศีมีนส่วนใหญ่น่าจะมาจากเรื่องของการแสวงหาการลงมือทำซะมากกว่าเหงื่อไม่ออกไม่ได้สตังค์นะเป็นเป็นทรงนี้นะครับส่วนราศีมีนคนไหนที่มีโชคลาภมีโชคลาภลอยนะนั่นหมายถึงว่าคุณอาจจะมี ดวงดาว ในดวงประจำตัวดวงส่วนตัวของคุณเนี่ยซึ่งมันค่อนข้างดี หรือบุญวาสนาของแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากันนะครับแต่โดยภาพรวมแล้วนะราศีมีนในช่วงนี้อาจจะ ควรไปโฟกัสที่เรื่องของการใช้ชีวิตด้านอื่น หรือเรื่องการทำงานซะมากกว่านะครับ <laughs> เอาประมาณนี้นะครับ นี่คือดวงชะตาราศีมีนนะครับในเดือนกรกฎาคม สองห้าหกแปด ครับ เอาใจช่วยครับ